ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ สามร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วย ยินดีต้อนรับ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังเบา M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ซึ่งยังคงปรากฏในฉากทหารไทยแม้จะผ่านเวลามานานหลายทศวรรษแล้วในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถถังรุ่นนี้ยังคงถูกใช้ในบางภารกิจฝึกซ้อมและการฝึกยุทธวิธี แม้จะไม่ใช่กำลังหลักอีกต่อไปแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความทนทานและความคล่องตัวของมันได้อย่างดี M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog เป็นรถถังเบาที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงและเหมาะกับการลาดตระเวน ด้วยปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว ทำให้เหมาะกับภูมิประเทศหลากหลายในประเทศไทย กองทัพบกไทยได้รับ M สี่สิบเอ็ด เข้าประจำการในช่วงยุคสงครามเย็น และใช้งานมาจนถึงยุคปัจจุบันแม้จะมีการนำรถถังรุ่นใหม่เข้ามาทดแทน เช่น ที แปดสิบสี่ โอพลอต และ วี ที สี่ แต่ M สี่สิบเอ็ด ยังคงถูกเก็บรักษาไว้เพื่อการฝึกและการเรียนรู้ด้านยุทธวิธีพื้นฐาน ในปี สองพันยี่สิบหก M สี่สิบเอ็ด บางคันยังถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อมร่วมระหว่างหน่วย และเป็นที่น่าสนใจในแง่ของประวัติศาสตร์ทหารไทย ด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์และรูปทรงที่คงความคลาสสิกไว้ M สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog จึงไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคหนึ่งที่กองทัพไทยได้ผ่านพ้นมาอย่างกล้าหาญ ขอบคุณที่รับชม Auto Brute แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า